เสนอผลงานของเพชรพันนาโปรดักชั่น โดยธวัชชัยลัดลอยเป็นผู้อำนวยการสร้าง ประพลเพชรอินพันนาฤทธิไกรกำกับการแสดงและนี่ก็คือหนังที่ออกฉายเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้ว ตั้งชื่อไว้ว่า สู้ลุยแหลก หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองที่โรงหนังเอเชียรามา โรงหนังสเตทที่สำโรง สามสิบห้าปีที่แล้วนะครับหนังแนวนี้เรียกว่าหนังแนวบู๊ของพันนาฤทธิไกร ได้รับความนิยม ในโรงหนังต่างจังหวัดนะครับแล้วก็หนังกลางแปลง บางท่านอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าหนังแบบนี้หนังกลางแปลงในสมัยก่อนนิยม เรียกว่าแย่งกันฉายเลยนะครับ ถ้าดูจากใบปิดหนังนะครับชื่อนักแสดงของค่ายพันนาฤทธิไกรนั้น บางทีไม่ได้เขียนไว้เลยนะครับในใบปิดหนังบางทีก็เขียนว่าเป็นสตันแมน เฉยๆนะครับเป็นทีมงานเฉยๆแต่ว่าคนที่ดูหนังพันนาฤทธิไกรมาตั้งแต่ยุคแรกนะครับยุค ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ด มาถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ จะจำตัวละครของหนังพันนาฤทธิไกรได้ทั้งหมดเลยนะครับแม้ไม่มีชื่อก็จะจำได้นะครับคนนี้ที่กำลังเตะต่อยกันอยู่นี่ก็เป็นคนสำคัญนะครับใครที่เคยดูเกิดมาลุยภาคหนึ่งคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ชนป้ายโค้กนะครับ ก็คือคนที่อยู่ในฉากคิวบูนะครับเดี๋ยวคอยดูอีกทีหนึ่งนะครับก็จะตัดสลับคนนี้แหละครับที่เห็นด้านหลังนะครับ ก็ชื่อว่าพงเดชมีกุละนะครับ แล้วคนที่ตัดสลับต่อยคู่กันอีกคู่หนึ่งตัวเล็กๆนะครับบางคนบอกว่าตัวเล็กๆฟันเหยินๆ พี่น้อยนะครับบรรลุศรีแสงนะครับ ในใบปิดมีชื่อนะครับชื่อพงเดชชื่อพี่น้อยเสื้อสีเขียวที่กระโดดโลดเต้นนี้ไม่มีชื่อนะครับต่อมาก็เป็นพระเอกนะครับก็คือ วิทยาศาสตร์หมื่นวัยนะครับพระเอกปีนเกลียวนะครับหนังเรื่องนี้นะครับนอกจากพระเอกยืนก็คือคุณพันนาฤทธิไกรและคุณสมภพองค์กรนะครับที่เป็นดาราในค่าย อีกสองสามคนนะครับที่เล่นเป็นตัวเอกเหมือนกันนะครับก็คือคุณเจริญหงไทย เล่นเป็นฝ่ายผู้ร้ายคุณวัยประดุงการนะครับอีกคนหนึ่ง ก็เป็นดารานอกค่ายนะครับก็มาร่วมแสดงด้วย นอกนั้นก็จะเป็นค่ายของคุณพันนาฤทธิไกรทั้งหมดเลยนะครับ แล้วถ้าช่างสังเกตหน่อยนะครับจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดาราที่เราเห็นเล่นเป็นตัวประกอบนะครับในหนังเรื่องนี้ ต่อมาก็ก้าวไปเป็น ระดับแนวหน้า ฝีมือแกร่งกล้ามากขึ้นนะครับพี่น้อยบรรลุศรีแสงนะครับคิวบูนะครับ หนังเรื่องนี้จริงๆเคยออกเป็นเทปวิดีโอให้เช่านะครับแต่ว่าวิดีโอสมัยก่อนนั้นเขาซูมเอาภาพตรงกลางนะครับ วันนี้ผมนำภาพที่มาจากกากฟิล์มหนังที่เหลือนะครับเอามาฉายให้ดูนะครับ ก็จะตัดฉากที่พูดคุยกันนั้นออกนะครับก็จะให้ เห็นเป็นฉากแอคชั่นนะครับ ก็จะมีทั้งแอคชั่นแบบหมัดแบบมวยแบบนี้นะครับแล้วก็แอคชั่นแบบใช้อาวุธปืนด้วยนะครับ ก เป็นสไตล์ของหนังของพันนาฤทธิไกรนะครับที่ พัฒนาตัวนะครับ เดี๋ยวบางท่านจะถามว่าแล้วหนังทั้งเรื่องนี้มีคุยกันไหมมีนะครับก็คุยกันปกตินะครับ เป็นเรื่องราวของการหักหลังซึ่งกันและกันนะครับ เกี่ยวกับสร้อยนะครับ ส่งมอบกันแล้วก็มีการหักหลัง แล้วบังเอิญคุณพันนาฤทธิไกรในเรื่องนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอนะครับแล้วก็เห็นเหตุการณ์ แล้วเมื่อ เตะต่อยกันเสร็จ สร้อยที่เป็นปัญหาในเรื่องนี้เกิด ตกกับพื้นนะครับคุณพันนาก็เก็บเอาไปนะครับทีนี้ก็มีการตามล่าหาสร้อยนะครับก็จะแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับคุณเจริญหงไทย กลุ่มหนึ่งนะครับคุณไวยพดุงการอีกกลุ่มหนึ่งฝ่ายที่หนีก็คือกลุ่มของคุณ พันนาฤทธิไกรนะครับต้องหนีเข้าไปนะครับแล้วก็ตามล่ากันอุตลุดนะครับก็เรียกว่ากว่าจะจบเรื่องนี้ก็เล่นเอาหืดขึ้นคอนะครับสำหรับ นักแสดงนะครับแต่คนดูชอบครับเพราะว่า ดูแล้วเตะต่อยมันนะครับดูคุณเล่นะครับคุณ พงเดชมีกุละนะครับ นี่คุณไวยพดุงการนะครับนี่ครับ ยิงนะครับปืนก็มีนะครับนี่คุณเล่ก็ยิงเป็นเหมือนกันนะครับ หนังคุณพันนาฤทธิไกรเนื่องจากว่าคุณพันนานั้นเป็นคนขอนแก่นนะครับ location ที่ถ่ายทั้งหมดก็จะอยู่ที่ขอนแก่นนะครับก็สลับ สถานที่อำเภอไปเรื่อยๆนะครับในพื้นที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับสายอีสานหนังพันนาฤทธิไกรนั้นขายดีนะครับใครก็อยากดูนะครับ นี่คุณไวยพดุงการนะครับต่อสู้กับสตันของคุณพันนาฤทธิไกรนะครับ นี่ครับเตะต่อย พอไปเล่นหนังคุณพันนาคุณไวยก็เหมือนกับ เป็นหนึ่งในทีมของคุณพันนาไปเลยนะครับที่คุณเจริญหงไทยนั่นคุณน้อยนะครับ น้อยน้ำพองเออเกือบลืมชื่อไปแล้วนะครับนี่คุณสมภพวงกรนะครับพระเอกของคุณพันนาฤทธิไกร คนนี้จะเป็นคนนอกค่ายพันนานะครับที่มาร่วมแสดงนะครับ คุณน้อยน้ำพองนะครับ location แบบนี้ปัจจุบันน่าจะไม่มีนะครับบ้านเรือนก็คงจะพัฒนานี่คุณสมภพยิ่งไปนะครับทีนี้มาดูฉากเรียกว่า ใช้ดาบนะครับ คุณพันนาฤทธิไกร กับ stunt ของตัวเองแหละครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับตอนที่เข้าไปในค่าย คุณพนานั้นต้องฝ่าด่านนะครับก็มีการแสดงฝีมือเยอะนะครับแต่ว่า คลิปนี้จะตัดให้ดูเป็นสั้นๆนะครับเป็นหนังตัวอย่างเพื่อให้เห็นลีลาคิวบูของคุณ พันนาฤทธิไกรและทีมงานนะครับ คุณพนานั้นก็เสียชีวิตแล้วนะครับคุณพงเดชก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ดูครับนี่ เห็นไหมครับ อีกคนหนึ่งครับ บางที ใช้คลุมหน้าอย่างนี้แหละครับ <laughs> ดูไปดูมาบางทีเห็นลูกกระตาก็จำได้นะครับว่าเป็นใครนะครับ นี่ครับ นี่ก็คลุมมาอีกนะครับอึบ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ คุณเจริญหงไทยครับมีระเบิดเห็นไหมครับ มีระเบิดด้วยนะครับมียิงกันด้วยนะครับ ก็เรียกว่าทำให้มันครบเครื่องนะครับ บางทีเตะต่อยอย่างเดียว คนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะไม่ชอบดูนะครับ เติมมีดเติมดาบเติมปืนไปเติมระเบิดไปนี่ก็ขายได้มากขึ้นนะครับสำหรับหนังพันนาฤทธิไกรนะครับ ครับ ยิมนาสติกเทควันโดนะครับเห็นไหมครับกระโดดลอยสวยๆนะครับ บางทีคุณพันนาเองก็ทำหนังแล้วก็แซวตัวเองนะครับ เวลาให้เขาพากย์ก็ให้แซวตัวเองนะครับบางทีแซวบอกแล้วจะโดดทำไมนะครับ ตีกันเฉยๆก็ได้นะครับไม่ต้องวิ่งแล้วต้องกระโดดให้เมื่อยนะครับ ก็มีแซวกันเองนะครับในหนังของคุณพันนาเพราะว่า เวลาพากย์แล้วเขาจะพากย์ให้ตลกนะครับ ก็เป็นออกสไตล์หนังจีนนะครับเวลาพากย์ เพื่อที่จะให้เป็นจุดขายอย่างหนึ่งนะครับของคนที่ชอบดูหนังพันนาฤทธิไกรนะครับ นี่คุณพันนาฤทธิไกรกับคุณเจริญหงไทยนะครับ เริ่มจากปืนแล้วก็หมัดมวยนะครับ แล้วก็ไปต่อด้วยปืนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าสู้กันสมน้ำสมเนื้อนะครับ นี่เห็นไหมครับรับส่งกันนะครับต้อง เรียกว่าต้องซ้อมกันอย่างดีนะครับ ไม่งั้นพลาดไปก็เจ็บจริงๆนะครับแต่จริงๆก็มีเจ็บนะครับ บางครั้งเขาก็ทำเป็น เรียกว่าภาพหลุดไว้หลังเรื่องก็มีนะครับ คนดูก็ชอบนะครับ นี่ครับถุงที่ใส่สร้อยวิ่งไปแล้วนะครับนี่คุณสมภพวงก่อนะครับ ดูยิงแล้วครับเห็นไหมครับ สิ้นสุดกัน หลังจากที่ เริ่มต้น นะครับ นี่แหละครับคือฟิล์มหนังที่ยังเหลืออยู่ของเรื่องสู้ลุยแหลกนะครับ